สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่บรรยากาศ ทงไฮทงนา แม่ยายบุญนะคะ โมเมนทงไฮทงนาโบแฟมิลี่เด้อค่ะมื้อนี้มาอยู่คอกของแม่บุญมานะคะ คุณแม่บุญมานะคะเป็นแม่ของหนูเองนะคะทงไฮทงนาก็ทงเดียวกันนี่แหละค่ะแต่อยู่คนละเถียงนะ เพราะว่าหนูแยกออกจากแม่แล้วนะคะหนูไปอยู่เถียงตัวเองแล้วนะคะ อันนี้คือควายอีแม่เด้อเนี่ย ควายอีแม่ค่ะ อันนี้คือแม่ดอกคูณนะคะลูกสาวน้อยนี่ แม่ลูกคูณออกได้ ยังไม่ถึงเดือนนะคะ มาชมความ สวยงามมา ชมการเจริญเติบโตนะคะ วันที่4ถึงจะเต็ม1 เดือนนะคะควาย แม่ลูกอ่อน อันนี้คือ แม่บุญพิทักษ์นะคะ คอกควายบานๆค่ะวันนี้มาชมบรรยากาศคอกควายบานๆทงไฮทงหน้ามีบุญมาเนาะค่ะ อยู่กับช่องโบแฟมิลี่นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับผู้ที่เข้ามาให้เกียรติติดตามรับชมนะคะ กดไลค์กดแชร์น้ำแน่เด้อนะคะ กดติดตามนำนะคะ ฝากส่องหน่อยๆไว้ในตาบเอิกพี่น้องน้ำแน่เนาะค่ะ สำหรับพี่น้องเกษตรกรที่ชื่นชอบ เลี้ยงงัวเลี้ยงควายนะคะเลี้ยงควาย คอกควายบ้านๆเลยค่ะพี่น้องนี่ แม่140บวกนะคะ แม่เพิ่นนี่สมหลอดมานะคะตั้งแต่เอามาเลี้ยงแต่น้อยๆเพิ่นค่ะ เลี้ยงมานี่ เข้าปีที่4นะคะ สำหรับแม่เพิ่นเพิ่งได้ลูกแรกนะคะ3 ปีจังได้เสิงนะคะ นี่ละค่ะขั้นเอาไว้เพิ่นใหญ่เติบโตใหญ่เต็มที่แล้วเพิ่นก็จะสมบูรณ์นะคะจังเสิงเนาะจังสมเอาลูกเอาเต้า โคมโตควายพ่อใหญ่ตุเพิ่นว่าอีแม่ ควายบ้านๆคือกันเดี๋ยวมื้อหน้าหนูสิพาไปเบิ่ง อันพ่อของแม่ดอกคูณนี่ค่ะ แม่ลูกคูณนี่สูง10 เมตรได้เลยค่ะออกใหม่ อายุ จักมื้อละวันที่4นี่เต็มเดือน อายุ26 มื้อเนาะ อีก4 มื้อก็เต็มเดือน นี่ค่ะ มื้อนี้วันที่30เป็นแต่ใหญ่แต่สูงไปหนาได้ค่ะพี่น้อง ขนาดควายออกใหม่ได้ค่ะนี่ ควายออกใหม่ก็ สูง90 เซนละค่ะ สูง90 เซนแล้วนะคะ กำลังหัดเล็มหญ้า นี่ค่ะ สูงกว่าเล็กน้อยปี6 เดือน หลานสายหนูมายืนนี่ควายท่วมหัวเลยค่ะ หลานสายหนูสูง83 เซน แต่ว่าอันควายตัวนี้ ได้แน่นอนค่ะ90 เซน คันบ่ว่าเม็ด แม่ดอกคูณนะคะเป็นตัวแม่ แม่ตัวแม่ลูกตัวแม่นะคะ นี่นะคะ มาถ่ายให้พี่น้องได้รับชมนะคะ ต่อไปก็สิไปอยู่คอก โบแฟมิลี่นะคะ
โอ้พระเจ้าจอร์จ
มาเบิ่ง การ
มันยอดมาก
เจริญเติบโตขึ้นครั้งแรกนะคะมื้อนี้ คลิปแรก ตั้งแต่เกิดมานี่เนาะ มือขอดก็มานั่งเฝ้ากินหนองอยู่ <laughs> แต่ก็บ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนะคะ นี่นะคะบ่มีหยังหลาย มาเบิ่งควาย ถ่าย ควายแม่ยายบุญมาให้เบิ่งเนาะค่ะ ก็สิว่าบ่อ่อนซ้อนนะคะ อ่อนซ้อนออกใหม่สูงได้ซ้ำนี้เนาะค่ะตอนใหญ่สิซ้ำใด รอรับชมรับติดตาม ฝากกดติดตามกดกระดิ่ง นำแน่นะคะพี่น้องเพื่อรับชมคลิปต่อไปเนาะ หนูก็จะมาติดตามความเคลื่อนไหวความ ก้าวหน้าการเติบโตของเพิ่นไปนี่แหละเนาะค่ะ ก็สิมา เบิ่ง เรื่อยๆนะคะตามที่มีโอกาสมานี่แหละ